คณะกรรมการอำนวยการในโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ลงพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน พร้อมคณะสมาชิกวุฒิสภา อันประกอบไปด้วย นายคำนูนสิทธิสมาน พลเอกวรพงษ์สง่าเนตร พลอากาศเอกอดิศักดิ์กลั่นเสนาะ ศาสตราจารย์พิเศษกาญจนารัตน์ลีวิโรจน์ นายถวิลเปลี่ยนศรี พลเอกประสาทสุขเกษตร นายกำพลเลิศเกียรติดำรง คุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ นางสุนีจึงวิโรจน์ และรองศาสตราจารย์ทวีศักดิ์สูทกะวาทิน เดินทางไปยังโรงเรียนพรหมานุเคราะห์ อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีนายประสงค์คงเคารพธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง คณะครู บุคลากรทางการศึกษาให้การต้อนรับ จากนั้นพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของเงินบริจาคในการแก้ไขปัญหาวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของสมาชิกวุฒิสภา และส่งมอบอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้แก่ เครื่องวัดอุณหภูมิ หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ และอ่างล้างมือ ให้แก่นายไวยวิทย์ นาถ้ำพลอย ผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมานุเคราะห์ ต่อมาคณะสมาชิกวุฒิสภาเดินเยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนภายใต้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมของโรงเรียนพรหมานุเคราะห์ จากนั้นคณะสมาชิกวุฒิสภาได้เดินทางต่อไปยังสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบางปะกง เพื่อรับฟังปัญหา ข้อเสนอแนะ และให้กำลังใจแก่ผู้พิการและเจ้าหน้าที่ รวมทั้งยังได้มอบของใช้จำเป็นในการดำรงชีวิตให้แก่ผู้พิการอีกด้วย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธิกรเหล่าคำ วันนี้ที่ท่านสวโรงเรียนรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ท่านได้มาเยี่ยมเยียนโรงเรียน แล้วก็บริจาคสิ่งของช่วยในวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็รู้สึกประทับใจมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธิดาวันสัพพทอง วันนี้ก็ดีใจค่ะที่มีท่านสวแล้วก็สภาวุฒิต่างๆ ที่มาช่วยเหลือโรงเรียนพรหมานุเคราะห์นะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ทุกคนมาช่วยเหลือพวกเราค่ะ
โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ไปด้วยมิตรไมตรี ปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร